สวัสดีครับ ร้านช่างเมย์กุญแจนะครับวันนี้มีของเล่นใหม่มาแนะนำครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Magic Remote นะครับ ตัวนี้สามารถสร้าง Smart Key ได้ 4 รุ่นใน 1 ตัวนะครับ น่าสนใจครับตัวนี้ เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมสร้างมา 4 รุ่นแล้วนะครับ ก็จะมี นิสสัน ฮอนด้า เชฟ แล้วก็มาสด้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดคลื่นความถี่กันดู ครับ ตัวแรกตัวนี้จะเป็น นิสสันนะครับคลื่นความถี่ 433 ชิปจะเป็น 4A นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น ฮอนด้าดูนะครับ Honda Smart Key นะครับ ตัวใหม่ รู้สึกว่าชิปจะเป็น 47 นะครับ ตัวนี้ดูความถี่กันครับ 313 นะครับ 47 ครับตัวนี้เป็น Honda Smart Key นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Chevrolet นะครับ ตัว Smart Key รุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดู ความถี่ 433 นะครับเชฟโรเลต ชิป 46 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 4 จะเป็น Mazda ขึ้น 315 ครับ Mazda 2 Mazda 3 Skyactiv นะครับ ดูความถี่ 315 นะครับ Mazda จะเป็น49 นะครับ49 โพนะครับ โอเคครับ น่าสนใจมากครับรีโมทตัวนี้ แต่ยังไม่ได้ทดสอบลงนะครับ รูปทรงก็สวยงาม ได้สีรุ่นถือว่าคุ้มครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ